Action
เชิญทางนี้เลยครับเสี่ย
เต็มเลย สองปีเลย
Action
ไอของเล่นเด็กอะไรเงี้ยกระป๊อกกระแป๊กไง เสียของกระเป๋าหนักมากสินะ
ไอ้ตอนมาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ฝีปากดีนะ
ลงนั่งไหม ถ้างั้นผมก็ลงนั่งเลยอ๋อ
ไอ้โตโน่ ไหนบอกมีเซียนพนันเนี่ยจะเล่นกับฉัน
เชิญครับ เสี่ยปูครับ ที่เสียโต๊ะเซียนพนัน ที่จะมาขอ
มาครับ
ครับบอกกลับ
มาลุ้นให้ผมจะลงมาช่อง เดี๋ยวก็เข้ามาลุ้น
มึงหลอกกูอ่ะ
เออเออผมผมไม่หลอกนะเสี่ย
เออ
โอเค ครับครับ
แล้วคือว่าต้องต้องติดไอ้นี่ด้วยบอกโอ๊ก
ก็แตะแตะ
เสียวใจกู ยิ่งมาขอโทษขอโทษก่อนนะ
ก็เอาให้โดนดิพี่
อะไรเงี้ย
เอออย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
ต้องอี้ด้วยเหรอวะ
เทคหนึ่ง
มา เซ็ต
Action
แปดแต้ม
Action
ระยะไม่ไม่ได้
อ่ะนะต่อยนะ
Action
แรง
นี่ก็แรงเยอะ
มันลื่นเว้ยมันลื่น
คอย
ไม่ดีนะป่ะ เอาไป
ถามทำไมอ่ะ
แย่ต่อเนื่องแย่ก่อนแย่ก่อน เอาใหม่
คือพวกผมมันต้องโดดหน้าต่างแล้วอะแล้วพี่แบบมา
วันนั้นมันตำรวจ
พวกพี่ปู
มันต้องเล่าตำรวจไปล็อกพวกนู้นแล้ว
ใช่ แล้วพวกผมคือโดดออกหน้าต่าง
เออ
Action
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมันต้องวางก่อน
ต้องวางเลยเหรอ
ครับครับ
มามามา
เทปเดิน
ต้องเป็น
Action
ก็เป็น
Slate
ชิดแบบเล่นแบบ
Take สอง slate
วางไว้
นี่มายืนนี่ยืนตรงนี้
มันต้องเป็นมือผู้หญิง
ก็ใช่ก็ให้น้องยืน
เออนั่นแหละนะ
อุ้ยวิอีดอก
คือลงมาได้แต่ขึ้นไม่ได้
cut สอง take หนึ่งเป็น slate
เดี๋ยวตัดด้วยครับ
มา มา ดึงนะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
โอเคครับพี่
โอ้ยเหี้ยสูงไปไหนเนี่ย
Slate อ้าวสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอชิบหาย
โอเคครับ
โอเคโอเค แตกเลย โอ้ยแค่ โคตรโค โอเค
Scene สิบ cut หนึ่ง take หนึ่ง
Mark
เสี่ยครับผมเอาพระมาใช้หนี้เสี่ยครับ วัดสมเด็จเดี๋ยววัดสมเด็จ
Mark
Action
ผมเอาพระมาใช้หนี้เสี่ยครับผม พระพระสมเด็จวัดระฆังครับ องค์ละล้านสอง พิมพ์เกศทะลุซุ้ม เนื้อขาวอมเหลือง พิมพ์ชัดเนื้อย่น ชิบหาย
Mark
Action
ผมเอาพระมาใช้หนี้เสียครับผม เอ่อพระวัดสมเด็จพระระฆังครับ
Action
สมเด็จวัดระฆังครับ องค์ละล้านสองครับ พิมพ์เกศทะลุซุ้ม เนื้อขาวอมเหลือง พิมพ์ชัดนูนสูงเนื้อย่นนะครับ ค่าปูนจับหนา รูพุนกินโอ้
เพลงอลิยา
Mark Set
พิมพ์ชัดนูนสูงเนื้อย่น มีค่าปูนจับหนา มีพุนปลายเข็ม
โอเค
ครับครับ
วันนี้ถ้าพี่อุ้ยทำอันนี้พี่อุ้ยต้องถ่ายผ่าน
ได้ได้ผ่านผ่าน
เอ็ม วี cut หนึ่ง take หนึ่ง
มันดื้อนี่ไอ้สิหานี่มัน
Cut cut ครับ
ไปไปจับจับกับเพี้ยไป ไอ้หานี่ ไปจับไว้จับไว้จับไว้ไป จับ
ไปไปไป Cut ครับ
ถอยอย่างนี้
เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้มันน้อย
เฮ้ย อะไรวะ
เล่นท่าเองอะท่าอะไรก็ได้เอา
หน้าขาดแล้วตัดแหลมมาก พอแล้วที่ เอาโอเค
โอเค
ผมทะลุประตูหลังนี่นะ
ต่อเลยถูกไหม
เดี๋ยวกูเช็คก่อน
พอมันจะยกบอลปุ๊บเองคว้าบอล
ปั๊บใช่เอาวอล
Mark
เข้าไปคานก่อน
พร้อมนะครับ
เดิมเดิมเลย Action
เขาจะได้มีมือตบอยู่นี้อ่ะ ไอ้หนูเอ้ยเอ้ย นี่
มันนี่เหมือนวิ่งมาแล้ว
เอาอย่างนี้แหละแต่ว่ามันคับขันนะ
เป็นศิลปะ
ไหนเคยเห็น
ครับเปิดแล้วไพ่
โอเคครับ
เข้าหัวแม่งบอกนี่
ดูเลยไหมครับ พอมันจะเอี้ยวตัวไปดูไพ่เสียชูแม่งนะปี
จะรถไหนไหม
คือเล่นแบบไม่ได้โกง
เติมเข้าไปครับ
โอเคครับครับ
ครับ
หนูเห็นนะแอบลื่น
ได้
มีมองก็แล้ว
ยินดีต้อนรับสู่คาสิโนของผม เห็นเด็กบอกว่า
Set
Action
ถ้าทางเกมนี้น่าจะสนุกงั้นสีขอนั่งดูด้วยคนนะคะเสี่ย
ผมว่าเราเลิกสนใจตูดลูกน้องผม เรามาเริ่มกันดีกว่า
ฮะ ฮะ ฮะ
ตอนตอนแรก
ยาวเลย
เห็นลูกน้องบอกว่าคุณเจาะจงเลือกที่อยากเล่นกับผม
ไหนๆผมก็ต้องเสียเงินแล้วจะให้ผมนั่งเล่นกับเด็กแจกไพ่เนี่ยก็คงไม่ใช่ผมครับ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันมีความตื่นเต้นมากกว่า
Action
Set ครับ
Action
จากไหนก็ไป มึงของกู
เฮ้ย บอกกูด้วย cut cut
cut จ้ะ
ของพี่แม่
ฟังฟังเสียง
นั่ง
เล่นด้วย
ช้า
สอง cut สอง take สอง Action
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสารประตู
ประตูก็มึงก็ต้องจ่ายเขาไม่สนแล้วกล้องไปอยู่
เหมือนเหมือนมันเดิมแล้วนี่มัน
บีบให้ดูหน่อยดิ
โอเค โอเคนะ
อะไรวะ เป้าหมายมันอยู่นี่อย่างเดียวคุณลงกระเป๋าแล้วก็เอาลง แล้วเราเรียกเลยว่า ก็คงคงจะเป็นแฟนกัน
นี่มันอยู่ดีมันมาได้ไงอ่ะ
เจ้าที่สามแล้วที่สี่พูด
ไม่ใช่ก็คือมึงลงจากรถแล้วมึงมาเห็นศพแล้วไง
โอ้ยเชี่ย
มึงหรอเดี๋ยวมัน มันมัน
พี่รับอีกที
ไม่ใช่เออมันลังเลลังเลทำอะไรวะทำอะไรแล้วก็